นิทานอีสป เรื่องห่านกับนกกระสา ณ บึงใหญ่ในป่าแห่งหนึ่ง ห่านและนกกระสาชวนกันเดินท่องน้ำหาปลาเล็กปลาน้อยกินเป็นอาหาร สัตว์ทั้งสองไม่รู้ตัวเลยว่าเบื้องหลังพุ่มไม้ที่อยู่ริมบึงนั้น พรานป่าคนหนึ่งยืนถือปืนคอยท่าจะยิงพวกมันอยู่ ในขณะที่นกกระสาค่อยๆจับปลากินอย่างไม่รีบร้อนนั้น ห่านกลับก้มหน้าก้มตากินอย่างไม่ยั้ง เมื่อนกกระสาหันมาเห็น มันจึงพูดเตือนขึ้นว่านี่ท่านถ้ากินมากขนาดนี้ระวังบินไม่ไหวนะ แต่ห่านไม่ได้สนใจคำเตือนนั้นเลย มันยังคงกินเอากินเอาอย่างไม่คิดถึงอะไรทั้งสิ้น ส่วนนายพรานพอเห็นนกกระสาและห่านเผลอ ก็ยกปืนขึ้นตั้งท่าจะยิง พอดีนกกระสาหันไปเห็นเข้า จึงรีบบินหนีไปในทันที ในขณะที่ห่านซึ่งหันมาเห็นนายพรานเหมือนกัน แต่เพราะท้องอันหนักอึ้งของมันทำให้มันไม่สามารถจะบินขึ้นได้ จึงต้องตกเป็นอาหารของนายพรานไปในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่เชื่อฟังคำผู้หวังดี อาจสิ้นชีวิตไม่รู้ตัว พุทธภาษิตบุคคลควรเตือนกัน ควรสอนกันและป้องกันจากคนไม่ดี เพราะเขาย่อมเป็นที่รักของคนดี แต่ไม่เป็นที่รักของคนไม่ดี นิทานอีสป เรื่องนกเลือกนาย ครั้งหนึ่งในการชุมนุมนกป่านานาชนิด เพื่อสรรหานกที่สามารถทำหน้าที่เป็นผู้นำและปกครองนกทุกตัวในป่าให้ปลอดภัยจากศัตรูที่จะมารุกราน นกยูงได้เสนอตัวมันเองพร้อมกับให้เหตุผลว่าต้องเป็นนกที่มีขนสวย เยื้องย่างสง่างามเช่นข้าเท่านั้นจึงสมควรได้รับตำแหน่งราชาแห่งนกมากกว่าใครๆ นกจำนวนมากหลงเชื่อในคำพูดของนกยูงจึงเห็นพ้องกันว่าจะเลือกนกยูงให้เป็นผู้นำของพวกมัน แต่ก่อนที่จะเริ่มการลงคะแนน นกกระเหว่าตัวหนึ่งได้พูดคัดค้านขึ้นว่า พวกท่านคิดจะเลือกหัวหน้าโดยดูเพียงการมีขนสวยเท่านั้นหรือ แล้วหากเกิดมีเหยี่ยวมารุกรานพวกเรา ท่านคิดว่าขนที่สวยงามนั้นจะช่วยปกป้องพวกเราอย่างไรได้บ้าง นกทั้งหลายได้ฟังคำทัดทานดังนั้นก็เริ่มคิดเห็นคล้อยตาม และเปลี่ยนใจกลับมาเลือกนกที่ฉลาดและแข็งแรงอย่างนกกระเหว่า เพื่อเป็นผู้นำและปกป้องพวกมันจากศัตรูต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความงามที่ไร้สมองไม่อาจช่วยรักษาชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัยได้ พุทธภาษิต บุคคลควรผู้บริหารฉลาดและเข้มแข็งจึงจะดี นิทานอีสป เรื่องห่านกับไข่ทองคำ ชายชราผู้หนึ่งมีฐานะยากจน สมบัติทั้งหมดที่เขามีก็คือบ้านเก่าๆ หลังหนึ่งกับแม่ห่านอีกตัวหนึ่งเท่านั้น แม่ห่านจะออกไข่วันละฟองเพื่อให้เขานำไปขายที่ตลาดทุกวัน อยู่มาวันหนึ่งแม่ห่านนึกสงสารจึงออกไข่ทองคำฟองหนึ่งให้แก่ชายชราชายชราดีใจมาก รีบนำไข่ทองคำไปขายได้เงินมามากมายและทำให้ฐานะดีขึ้น แต่ชายชรายังไม่พอใจ เกิดความโลภอยากจะได้ไข่ทองคำหลายๆใบในคราวเดียวกัน ชายชราคิดว่าในท้องห่านต้องมีไข่ทองคำเหลืออยู่อีกมาก วันหนึ่งเขาจึงแอบย่องเข้าไปในเล้าห่าน แล้วเอามีดที่เตรียมไว้ผ่าท้องห่านทันที แต่อนิจจา นอกจากจะไม่พบไข่ทองคำเลยสักใบในท้องห่านแล้ว แม่ห่านก็ต้องมาตายลงอีกนับแต่นั้นเป็นต้นมาชายชราผู้โลภมากไม่มีทางห่าน หรือแม้แต่ไข่ห่านสักใบให้นำไปขายอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากลาภหาย พุทธภาษิต คนโลภไม่รู้ทันว่าความโลภนั้นเป็นภัยที่เกิดขึ้นภายในตัวเอง นิทานอีสป เรื่อง ราชสีห์เฒ่าราชสีห์ชราตัวหนึ่ง เมื่อครั้งที่ยังหนุ่ม มันเคยเป็นที่ยำเกรงของสัตว์ทุกตัวในป่าแต่มาวันนี้ เมื่อแก่ตัวไร้เรี่ยวแรง มันได้แต่นอนอยู่ในถ้ำรอดความตายไปวันๆ เจ้าป่าที่ไร้เรี่ยวแรงก็ไม่ต่างจากสุนัขธรรมดาๆ ตัวหนึ่งนี่คือคำเยาะเย้ยถากถางที่มันได้ยิน ทำให้มันอยากจะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งว่าในวัยชรานี้ มันยังคงมีบารมีพอให้สัตว์อื่นเกรงกลัวอยู่ คิดแล้วมันจึงเดินออกจากถ้ำ มันเห็นลาสองตัวแม่ลูกกำลังยืนเล็มหญ้าอยู่หน้าปากถ้ำ แม้แม่ลาจะมองเห็นราชสีห์แต่กลับไม่ให้ความสนใจ ยังคงก้มหน้าเล็มหญ้าต่อไป ราชสีห์เฒ่ารู้สึกโกรธ จึงเดินวางท่าเป็นเจ้าป่าเข้าไปใกล้ พร้อมทั้งส่งเสียงคำรามเพื่อข่มขู่ให้ลาทั้งสองกลัว ทันใดนั้นเองราชสีห์ชราก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อลูกลาที่กำลังวิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆแม่ กระโดดเตะเข้าที่สะโพกของมันอย่างเต็มแรงนี้ทำให้มันโมโหสุดขีด แต่ราชสีห์เฒ่าก็ไม่มีแรงพอจะทำอะไรโต้ตอบลูกลา สิ่งเดียวที่มันทำได้คือค่อยๆเดินลากสังขารที่บอบช้ำกลับเข้าถ้ำไปโดยเร็วเท่านั้นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ยามสิ้นไร้ซึ่งอำนาจ ชื่อเสียงก็ไม่อาจขู่ใครให้เกรงกลัว พุทธภาษิต วาโสโลเกอำนาจเป็นใหญ่ในโลก นิทานอีสป เรื่อง สุนัขกับท่อนไม้ สุนัขเฝ้าบ้านตัวหนึ่งมีนิสัยดุร้ายชอบไล่กัดผู้คนที่เดินผ่านไปมา สร้างความรำคาญให้กับเพื่อนบ้านในละแวกนั้น เมื่อเจ้าของสุนัขถูกต่อว่ามากๆจึงเอาโซ่ล่ามสุนัขไว้กับท่อนไม้หน้าบ้าน แต่เจ้าสุนัขเกเรกลับคิดว่าเจ้านายให้ท่อนไม้เป็นรางวัลตอบแทนความดีที่มันทำตัวดุร้ายอย่างนั้น มันจึงชอบยืนชูคออยู่ข้างท่อนไม้ด้วยความภาคภูมิใจ และถ้ามีสุนัขตัวใดเดินผ่านมา มันก็จะพูดอวดเสียงดังว่า สุนัขอย่างพวกเจ้า คงไม่มีวันได้รางวัลเป็นท่อนไม้ที่แข็งแรง เหมือนอย่างที่ข้าได้จากเจ้านายของข้าหรอก ฮ่าฮ่าฮ่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้เรื่อยมา จนวันหนึ่งเจ้าสุนัขเกเรก็หัวเราะไม่ออกเมื่อสุนัขชราตัวหนึ่งที่ผ่านมากล่าวแก่มันว่า ถ้าเจ้าไม่คิดเข้าข้างตัวเองเกินไปเจ้าจะรู้นานแล้วว่า ทั้งท่อนไม้และโซ่ที่ล่ามเจ้าไว้นี้มิได้เป็นรางวัลแก่การทำดีของเจ้าหรอก แต่มันคือเครื่องประจานความเกเรดุร้ายของเจ้าต่างหาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งที่เราหลงคิดว่ามีค่า อาจไม่มีราคาใดๆในสายตาคนอื่น พุทธภาษิต คนไร้ปัญญา ไม่มีความพินิจพิจารณา